ดีมึงเล่นมุกปะเนี่ย
กูเป็นบ้าอะไรไม่รู้ว่ามึงกูพูดจริงนะ
แมนยูนี่
แม่ง
ลงมา ตกกราฟ แล้วครับ
โอ้ยเชื่อเชื่อเถอะค่ะไม่มีใครตกเขาลิเวอร์พูลแล้วตอนเนี้ย
แมนยูตอนนี้โอเคครับยินดีด้วยนะแมน
เออแมนยูตอนนี้โอเคไหนใครบอกแมนยูนี่มาสักพักตกอะไม่ตกนะโอเคอยู่โอเคอยู่อ่ะต่อไป พี่ดิมแนะทำครีมทาตัวหน่อย <laughs> คาแรงนะตอนนี้ใช้คาแรงอยู่พี่แมนว่าดิมเมาปะ
จริงป่ะแรงทาตัวเลยเหรอไม่หมดเลยเหรอ
ใช้คาแรง ทาตัว
กูใช้เจอเก้นพอละไอ้เหี้ยแพงแค่นี้ก็แพงตายหายแล้วเนี่ย
นี่ไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อ๋อไอ้ดีมันติงตองอะวันเนี้ยมันก็เลยไหลไปเรื่อยๆได้
เพราะเพราะ อะไรรู้ไหมเออกูงงมากเลยเพราะว่าวันนี้เราใช้พลังงานเยอะพี่แมนตื่นกี่โมงวันนี้หกโมงแต่งหน้าเจ็ด
เหมือนมัน เกินขั้นไปแล้วอะ
แต่งหน้าเจ็ด
เห็นเห็นตี้ เดี๋ยว คุณนักชาลีมา
อุ้ยสนุกสนุกสนุกมากวันนี้ไปกับนักชาลีนะคะ
เออไปนั่งใน
อย่างนั้นเลย
เออ ใช่แมนยูอยู่อันดับสาม สุดยอดเออ เราเราจะไปยัง
นี่มึงแป๊บนึงนะเมื่อกี้มึงแอบแวะอวดแวะอวดเหรอ อ๋ออ่านคอมเมนต์
ไม่ใช่แวะอวดมีคนพิมพ์มาค่ะ
ดีจากวิตามิน
เฮ้ยจริงกูเฮ้ยหรือว่าจะเกี่ยววะกูว่ากูมีแรงเยอะเกินไปปะ ตั้งแต่เช้าอะจริงๆแต่วันนี้กูกินจริงๆไอ้วิตามินสีเขียวไอ้สีเหลืองอะ
เพราะมันทำให้
วิตามินเนกตาฟาร์มาดี
อย่างพี่ก็กินวันนี้พี่ก็เลยยังมีแรง
สีเหลืองมีหรือเปล่าพี่แมนมีหรือเปล่า
ฉันมี
พี่พี่พี่แม่
เธอไม่รู้เหรอฉันมี
กินกูอะไม่ได้กิน
ฉัน มี
ฉันก็มี
ฉันมีหลักฐาน
ฉันไม่มีหลักฐาน
อวดทำไม อุ้ยเธอจะไปดูแดงเดือดที่อังกฤษเหรอมันมีสา
ผมไม่ได้คงไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปเพราะกลัวแพ้
คือ
พูดตรง
ตอนเนี้ยตอนนี้มีแผนจะไปอังกฤษแต่แต่ว่าอาจจะไม่ไปดูลิเวอร์พูลเพราะว่ารับไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไรนะ
ๆไม่ต้องมาพูดจ้ะ
มึงยังงอนอยู่เลยเหรอ
เวอร์ ไม่เปิดแล้ว
อุ้ย พูดคำเดิม
เวอร์ไง
พี่แมน
นี่
พี่แมนนิสัยไม่ดีนะคะช่วงเนี้ยหลายทีแล้วนะออกสื่อเนี่ย
จริงเหรอช่วงนี้เหรอ
ชอบพูดจาแบบ
ช่วงนี้เหรอ ช่วงนี้
อ่ะคนให้
ช่วงนี้เหรอ
ไม่ต้องสกปรก
พี่ล้างมือ
สกปรกจับคีย์บอร์ดมา
พี่ล้างพี่พี่ล้างมือแล้วเมื่อกี้พี่ไปล้างมาแล้ว อ่านี่นะครับทุกคน
พี่แม นพี่แมนรักษาความสะอาดจะตาย
เออ นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวนี้พี่แมนเขาชอบพูดจาไม่น่ารักตอนออกสื่อมันดี
เออเออดิมยังไม่อาบน้ำเลยทุกคนเอาจริง
ใช่ ใช่
กูก็นึกว่ามึงเออเรื่องเดียวกับกูอีเหี้ย
เออ เออกูแบบเหมือนสมาธิมันแบบหลุดหมายถึงว่ากูฟังไปด้วยแล้วกูก็อ่านคอมเมนต์ไปด้วยกูก็เลยสลับสลับ
ทำไรอะเบ๋
เติมเขาเติมเขา
คืนนี้พี่แมนนอนนอกบ้านไหมคะ ไม่ต้องไม่ต้องถึงนอกบ้านค่ะนอนนอกห้องก็พอค่ะ
โซ โซฟาก็ได้ไม่ต้องถือนอกบ้านหรอก
ไม่ง่วงเหรอเริ่มง่วงละ นะทุกคนนะ
เออ ทำไมทำไมอยู่มาดูไลน์ก็เยอะขึ้นนะตอนแรกคนหายไปเหลือสี่แล้วก่อน
เพราะว่าพี่แมนเข้ามาไงอ้าวโห แฟนคลับพี่แมนทั้งนั้น พี่แมนเข้ามาแล้วคนดูเยอะขึ้นนะเอาจริงปะ
ไปอาบน้ำไปไหม
มีแต่คนเชียร์ให้ไปนอนนอกบ้าน
ใช่เพราะว่าเธอพูดจาไม่ดี พี่สาวเวอร์ชิบหายแต่อีเหี้ยไม่หยาบหรอ
นั่นน่ะสิ
มันห้ามพูดกับแฟนน้องเข้าใจไหมถ้าพูดกับเพื่อนนะพูดอีเหี้ยอีสัตว์นะพูดไปเถอะ
อย่าทะเลาะกันนะคะ
ที่ คำว่าได้ยินสัตว์ออกมาเต็มเลย เดี๋ยวก็เฮียเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวนี่
มึงสะอาดหรือเปล่าเนี่ยจับคีย์บอร์ดมาให้
สะอาดไปล้างไปล้างมาแล้วนี่ไงทุกคนครับ
เขาล้างมือมาแล้วเขาบอกว่าเขาล้างมือมาแล้ว
ทุกคน เร็วๆนี้ตี้กับดีมจะไป ถ่ายหกฉากอีกแล้วนะ
แล้วมึงอยู่ดีมึงพูดหกฉากทำไมอ่ะมีคนพูดถึงหกฉาก
ทำอะไรกันคะกูก็เลยเหมือนแบบ แบบรู้ว่าเดี๋ยวอีกสองวันจะต้องไปถ่ายอกฉาก
พรุ่งนี้เขาถามเพราะพรุ่งนี้วัน
อ๋อ แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ถ่ายรายการทั้งวันเลยค่ะ
ดีมพูด
แล้วก็อีกวันหนึ่งหกฉาก
ถ่ายทำอะไร
มีวันไปทำอะไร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 
ไปด้วยดิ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 
คุณอภิชยาครับแถลงมาซะดีๆใคร
แถลงเอา ไปไหมไปไหมไปไหมไปด้วยกันไหม
ไปทำ อะไรอะไปไหนบอกก่อนไปไหนไปด้วย
อืม
กู
ดูหน้าคน ดีก็มีความสุขแค่คิดถึงวันพรุ่งนี้
หน้าบานชนะเรื่องใครข้างรัก
ไม่อยาก
ไม่ดีก็ไปไหนไปทำอะไรอ่ะวันนี้ไปทำอะไรจะไปด้วยเพราะว่าไม่มี
นัตตี้มึงรู้จักไลน์ไหมมึงรู้จักไลน์ไหม นะ
ออกจะบอกกูในไลน์เอ้า
ไลน์นิดนึง
มึงจะไปกินข้าวใช่ไหมพรุ่งนี้
มึงไปกินเหมือนกูไหม
ไป
จริงปะ
จริง
พูดจริงปะ
เลี้ยงว่า
จริงเพราะว่ากูไม่มี
เลี้ยงว่า
ทำไม
แพลนนี่
ไม่ทำไมทำไมต้องเลี้ยง ทำไมต้องเลี้ยง
พี่
คิดก่อนพี่แมนใครอายุเยอะสุด ใครอายุเยอะสุดเลี้ยงไหมล่ะเอาไหมล่ะ
อะไรนะอะไรนะ
งั้น งั้นฉันไม่ไปละ
ใครอายุเยอะสุดเลี้ยง
วิ
งั้นไม่ไปละ พอละ
แป๊บนึง พรุ่งนี้ไปไปกี่คนมีมีเพื่อนไปเพื่อนคนอื่นไปด้วยหรือเปล่าเพื่อนแบบเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนเราอ่ะมีไหม
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปอันนั้นไป
จริงเหรอให้เราเราไปเขานี่
พูดจริงปะ
ไป
ไอ้
ไปจริงปะถ้า ไปถ้าไปจะได้
ต้องจองเหรอต้องจองใช่ปะ
อะไรนะต้องจองต้องจองจองไว้แต่ว่าเดี๋ยวจองเพิ่มให้
เอาเราไม่ได้ จองเพิ่มได้ปะเนี่ย มันจะจองเพิ่มทำหรอ
ได้
มันเป็นอาหารอะไรที่จะกินอ่ะญี่ปุ่น
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
ว้า
มึงไปจริงมั้ยเนี่ยกูจะไลน์บอก
ไม่กูอยากรู้มึงกินอะไรก่อนกูตอนนี้กูอยากรู้อะไร
มึงกูไม่เข้าใจว่าพอทำไมเราพูด เรื่องแบบนี้แล้วคนดูมัน <laughs> กูรู้สึกตก หรือว่าเราควรจะไปนอนละตอนนี้
ได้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 
สมมติว่าไม่มีคนดูไลฟ์แต่ ตอนแรกก็รู้สึกว่าเหมือน เหมือนคุยกันเองอะแต่ว่าลืมไปว่ามันมีคนอยู่เยอะมากแล้วตีนะตรงนี้นะ จริงๆ
อยู่ที่เอ็น
เออ
หุย
เฮ้ยไฟดับ
ไฟดับ
ทีม
ถ้าให้กูถ่ายนะมีคนปิด
มีคนปิดหรือเปล่า
มีคนปิดปะ
ไม่ไม่ไฟดับ ไฟดับจริงไฟดับจริงไฟดับจริง
จริงเหรอแล้ว
จริงเหรอ
เออไฟดับจริง
มึงไม่กลัวเหรอเนี่ย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่
แล้วมึง
กลัวกูเข้มแข็ง
เออตี้ถ้าถ้าเป็นเธอพี่ว่าเธอแบบหลอนไปแล้ว
<laughs> มึงเข้มแข็ง หุยดีมน่ากลัวบีทำไมดีมันขัดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะเปิดไฟ
ตอนนี้นะครับ
ทุกคนเรามีอะไรต้องคุยกันอีกไหมเนี่ย เรามีอะไรคุยกันอีกปะ
เราไม่มีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราคุยกันต่อเรื่องเรื่องว่ามึงไปที่ไหน ว่ามึงไปไหนแล้วกูไปไหม
ได้ได้มึง
นี่
มึงมึงไลน์มา ไม่ได้มีใครปิดค่ะไฟดับจริง
ไม่ปิด โอเค อาจจะมีใครบางคนที่ต้องการให้เราจบไลฟ์กันเพียงแต่เพียงเท่านี้หวังว่า
ๆอย่าพูดแบบนี้
พี่เข้าใจในช่วงนี้ค่าไฟมันแพง พี่เข้าใจ
ก็เลยไม่จ่าย เออเนี่ยโอ้โหไม่จ่ายแค่ไม่กี่วันเองโถ
พี่พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
มันก็
ไม่ไม่จ่ายจริงใช่ไหม
พูดจริง พูดจริงพูดจริงไม่ได้ทำคอนเทนต์พูดจริง
อ๋อ
จริงปะเอ้ยดีมแล้วอย่าลืมอ่ะงั้นแป๊บนึงก่อนก่อนเลิกไลฟ์มึงไลน์มาเลยตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวมึงลืมว่า ว่ายังไง
เอ้า ก็กูไลฟ์อยู่
อ๋อ โอเคอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววางปุ๊บเนี่ยเลิกไลฟ์ปุ๊บเนี่ยมึงไลน์มาหากูเลยทันทีโอเคไหมว่าพรุ่งนี้
ได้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 
จะได้จอง
ว่าอยาก ได้
เออถ้ามาอยู่ดีคนขึ้นมาแปดร้อยวะงงวะ
เพราะว่าเราพูดเรื่องเรื่องที่ไม่ควรพูด
ใช่เพราะ ว่าดีมไป
ก็กู
เออแล้วมีคนบอกว่าอะไรขึ้นมาแค่เจ็ดร้อยเองบอกว่าใช่ค่ะทุกคนเพราะว่าตอนแรกมันร่วงไปสี่ร้อยมันก็สามร้อยมันก็เยอะอยู่นะคะ ตอนนี้มันขึ้นมาแปดแล้วค่ะ โอเคโอเคเอาตามนั้นแหละทุกคนไปนอนกันเถอะดึกแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปทำงานอีกอะเนาะ
บายบาย
บาย
Good night อย่าลืมดูแลตัวเองก่อนนอนนะคะทุกคน
บาย จริงค่ะทุกคนบายบาย
บายดีมกดวางแล้วนะ
บายจ้ะบายโอเค